สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ รวบสองโจตระเวนลักจักรยานยนต์หัวหินชะอำส่งขายอู่ยึดของกลาง สิบเจ็ด คันนะครับ เมื่อเวลา ศูนย์เก้าสามศูนย์ น วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าแปด พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่เจ็ดพร้อมด้วยพลตำรวจตรี กษณะแจ่มสว่างผู้บังคับการตำรวจภูธรประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจเอกบุญธรรมวรรณรัตน์พันตำรวจเอกวันชัยทานธรรม พันตำรวจเอกพนิษฐ์อ่วมสะอาด พันตำรวจตรี ยุทธพ่วงสัตว์ สารวัตรสืบสวนสภ.สามร้อยยอดและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดและสืบสวนสภ.สามร้อยยอดร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาในคดีลักรถจักรยานยนต์รายใหญ่ ได้ที่บ้านพักในตำบลไร่เก่าอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมนำรถจักรยานยนต์ของกลางที่ตรวจสอบพบว่ามีการแจ้งหายไว้ที่อำเภอต่างๆรวม สิบเจ็ด คันพร้อมชิ้นส่วนอะไหล่อีกจำนวนมาก มาแถลงข่าว พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดกล่าวว่าตำรวจภูธรภาคเจ็ดกำชับให้ทุกคน ทุกพื้นที่ติดตามปัญหาคดียาเสพติดและอาชญากรรมในพื้นที่รับผิดชอบซึ่งล่าสุดตำรวจชุดสามร้อยยอดและชุดสืบจังหวัดติดตามผู้ต้องหาในคดี ยาเสพติดในพื้นที่อำเภอสามร้อยยอด แต่คนร้ายไหวตัวหลบหนีไปได้ทิ้งของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาไว้ จากนั้นจึงสอบสวนขยายผล กลายเป็นแก๊งลักขโมยรถจักรยานยนต์รายใหญ่ได้ทั้งผู้ต้องหาและของกลางจำนวนมากอีกทั้งเจ้าที่ยังได้กวาดล้างไปถึงแหล่งรับซื้อของโจรด้วย พลตำรวจตรีกฤษณะแจ่มสว่างผู้บัญชาการตำรวจภูธรประจวบคีรีขันธ์กล่าวต่อว่าหลังจากตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยมาจึงขยายผลและติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาเป็นเยาวชนอายุ สิบห้า ปีชื่อนายเอนามสมมุติและนายบีนามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปีชาวบ้านสามร้อยยอดและมีเยาวชนชื่อนายซีนามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปีอีกหนึ่งคนแต่หลบหนีไปได้โดยเพราะว่ารถจักรยานยนต์จะถูกขโมยมา จากท้องที่อำเภอปรานบุรีอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จากนั้นเจ้าที่ตำรวจไปตาม ไปยึดรถของกลางหลังจากผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าส่งขายให้กับนายพานุวัฒน์หรือโฟแสงสว่างอายุ ยี่สิบห้า ปี ที่บ้านพักในอำเภอกุยบุรีและที่อู่ซ่อมรถของนายโฟชื่อลมการช่าง บ้านต้นเกตตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งนี้รถจักรยานยนต์ของกลางได้รถจักรยานยนต์ที่ยึดได้ มีหลายยี่ห้อทั้งรุ่นออโตเมติกและธรรมดา แบบใหม่จำนวนมาก และแบบเป็นชิ้นส่วน มีโครงรถชิ้นส่วนอะไหล่ที่ถูกชำแหละแล้วและป้ายรถจักรยานยนต์อีกจำนวนมากที่ต้องรอตรวจสอบซึ่งเจ้าที่ตำรวจตั้งข้อหานายพานุวัฒน์ว่ารับซื้อของโจรส่งดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ ทั้งนี้ผู้ต้องหาเป็นเยาวชนทั้งสองคน ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์มานับครั้งไม่ถ้วนเฉพาะในรอบเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาออกขโมยไปแล้วไม่ต่ำกว่าแปดคันในหลายอำเภอแต่ก่อนหน้านี้อีกนับไม่ถ้วนหลายสิบคันวิธีการขโมยจะออกหารถเป้าหมายและรอโอกาสให้เข้าไปขโมย โดยใช้เวลา และใช้ประแจ L ต่อกับบล็อกแปดเหลี่ยม แล้วบิดให้พัง จากนั้นต่อสายตรงก่อนขับรถจักรยานยนต์ขโมยออกมาได้สำเร็จ โดยนำไปขายได้ในราคาตั้งแต่ สามพัน ถึง หกพัน บาท อย่างรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Yamaha Fino และ Honda Wave จะขายได้คันละ สามถึงสี่พัน ส่วนรถจักรยานยนต์ Honda เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรถยนต์ยอดนิยมขายได้ หกพัน บาท เงินที่ได้นำมาแบ่งกันเพื่อไว้ใช้กินใช้จ่ายเหมือนการออกไปทำงาน ทำมาหากินแบบอาชีพอื่น พอเงินหมดก็ไปขโมยมาอีก ด้านนายไตรภพพรหมบุตรนับชาวบ้านอำเภอปรานบุรีเปิดเผยว่าตนเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีฟ้า ซึ่งผ่อนจนหมดแล้วและไว้ใช้สำหรับขับขี่ไปเรียนหนังสือเป็นหลัก โดยรถได้ถูกขโมยหายไปจากหน้าบ้านพักเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลาตีสามสิบแปดนาทีนะครับที่ผ่านมา ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าบ้านพบเป็นชายวัยรุ่นหนึ่งคนเข้ามาขโมย รถจักรยานยนต์ไป ซึ่งตนและพ่อได้พยายามออกตามหาแล้ว แต่ไร้วี่แวว ซึ่งได้แจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สภ.ปราณบุรี กระทั่งล่าสุดทราบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบรถจักรยานยนต์ที่หายไปแล้ว รู้สึกดีใจมากที่ได้รถคืน จึงตามดูรถพบว่ารถถูกดัดแปลงสภาพ ชิ้นส่วนอะไหล่รถหายไปเยอะ และจะต้องกลับไปซ่อมแซมรถอีกมากมาย แต่ก็ยังดีใจที่ได้รถคืนมา ซึ่งต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สามร้อยยอด และชุดสืบสวน จังหวัดที่ช่วยเหลือจนได้รถคืนมา อย่างไรก็ตามพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่น รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ได้แจ้งเตือนประชาชนในทุกพื้นที่เพิ่มความระมัดระวังทรัพย์สินของมีค่า โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ให้เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเศรษฐกิจแย่ลง แม้ประชาชนจะจอดรถ เก็บไว้ในบ้านพักแล้ว แต่คนร้ายก็ยังฉวยโอกาสเข้ามาขโมยไปได้ บ่อยครั้ง อยากให้ประชาชนได้ช่วยกันติดกล้องวงจรปิด หรือกล้อง ซี ซี ที วี ให้มากขึ้น ถ้าได้ทุกบ้านก็จะดีมาก แต่หากไม่ได้อย่างน้อยสามหลัง ห้าหลังมีติดกล้องไว้หนึ่งจุด ตามถนนหนทางหรือในพื้นที่ส่วนกลาง ไว้สำหรับช่วยตรวจตาความปลอดภัย และไว้จับภาพเหตุการณ์เวลามีเหตุโจรกรรมทรัพย์สิน เพื่อที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ช่วยติดตามจับกุมคนร้าย กลับมาได้โดยเร็วที่สุดนะครับ